ช่องส่องพระครับผม พระสมเด็จพิมพ์แหวกม่านเนื้อทองคำผสมหล่อโบราณครับ ขออนุญาตครับดูนะครับ ดูกันชัดๆช้าๆนะครับ เนื้อของพระพิมพ์ของพระนะครับ สร้างในยุคไหนพศไหนมีบันทึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงเนื้อชานหมาก เนื้อโลหะผสม นี่ครับหล่อโบราณ เนื้อของพระเป็นยังไงนะครับ สังเกตเอานะครับ ด้านข้าง ด้านหน้า ด้านข้างและก็ใต้ฐานองค์พระนะครับ เห็นรอยตัดแต่งช่อชนวนนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เล่นแร่แปรธาตุนะครับหรืออาจจะมีทองคำผสม หรือแร่อื่นผสมเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ใช่ของเล่นๆนะฮะพระสมเด็จนะครับ ขึ้นชื่อว่าพระสมเด็จดีอยู่แล้วนะครับ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ